ทำยังไงเมื่อมีเพื่อนร่วมงานเป็นคนพิการ ไกด์ไลน์ว่าด้วยการปฏิบัติตัวต่อเพื่อนร่วมงานที่เป็นคนพิการ หากวันหนึ่งคุณพบว่าเพื่อนร่วมงานในออฟฟิศของคุณเป็นคนพิการ คุณจะทำอย่างไร ทำตัวไม่ถูกหรือไม่ ไม่รู้จะคุยหรือร่วมงานกันอย่างไร วันนี้ ThisAble.me เรามีแนวทางในการทำงานร่วมกับคนพิการง่ายๆมาฝาก 1. จัดสถานที่และบริการให้เอื้อกับคนพิการ อย่างแรกเลยที่ไม่ควรพลาดถ้าในออฟฟิศของคุณมีคนพิการ ออฟฟิศของคุณควรจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่เอื้อต่อการใช้งานของคนพิการ เช่น ทางลาด ลิฟต์ ห้องน้ำคนพิการ และควรสังเกตเวลาใช้งานจริงด้วยว่าใช้ได้หรือไม่ เช่น ทางลาดชันไปหรือไม่ ทางเดินติดขัดอะไรหรือเปล่า ชั้นวางของสูงไปหรือไม่ ประตูเข้าออกง่ายหรือไม่ สิ่งของหรืออุปกรณ์ ไปจนถึงสื่อต่างๆ ก็เป็นเรื่องที่คุณพึงคำนึงถึง เช่น การมีซับไตเติลสำหรับคนพิการทางการได้ยิน หรือสิ่งของถูกวางในตำแหน่งที่คนนั่งวีลแชร์สูงเกินเอื้อมหยิบถึง ประเด็นสำคัญคือสามารถให้คนพิการใช้งานได้ด้วยตัวเองได้ โดยไม่ต้องมานั่งขอความช่วยเหลือใคร หรือถ้าต้องขอ ก็ขอให้อยู่ในระดับที่น้อยที่สุด ง่ายๆก็คือมันใช้งานได้จริงนั่นแหละ 2. ถามก่อนช่วย สอบถามความต้องการ วิธีการให้ช่วยเหลือที่ถูกต้องจากคนพิการ เป็นธรรมดาของคนไม่รู้จักกัน อาจจะทำตัวไม่ถูกว่าต้องช่วยเหลือหรืออำนวยความสะดวกอย่างไร วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ ถามก่อนช่วย ว่าต้องการช่วยเหลือหรือไม่ ถ้าต้องการช่วยควรทำอย่างไร ที่สำคัญคือต้องถามถึงวิธีการช่วยเหลือที่ถูกต้อง ตัวอย่างเช่น เมื่อกี้เห็นจะเข้าห้องน้ำมีอะไรให้ช่วยไหม ผมต้องทำอย่างไรบ้าง ต้องอุ้มคุณไปนั่งตรงนี้อย่างไร ใช้ท่าแบบไหนถึงจะไม่บาดเจ็บ เพื่อให้มั่นใจว่าจะเป็นวิธีช่วยที่ถูกต้องและสบายใจกันทั้งสองฝ่าย 3. อย่าแกล้งทำเป็นเข้าใจ สื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ไม่เข้าใจให้ถามซ้ำ เราอาจจะไม่ชอบเวลาคนพยักหน้า ทำเหมือนฟังทุกอย่าง แต่แท้จริงแล้วเขาไม่ได้สนใจ คนพิการก็ประสบปัญหาเช่นนี้เหมือนกัน เราควรเลือกการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาที่สุด เมื่อไม่เข้าใจหรืองงกับสิ่งที่สนทนา ให้ถามซ้ำๆ หรือค่อยๆทวน แต่ควรคำนึงด้วยว่าสิ่งที่เราถามหรือสงสัยเป็นสิ่งที่ควรถามต่อหน้าคนอื่นในที่สาธารณะหรือเปล่า บางคำถามเก็บไว้ถามสองคนอาจจะเหมาะสมกว่า 4. อย่า friendly เกินเหตุ ปฏิบัติตัวให้เหมือนเพื่อนร่วมงานคนอื่น ด้วยความหวังดีที่อยากรู้จักคนพิการ อยากทำตัวสนิทสนม คุณจึงทำตัวสนิทสนมเกินเหตุ หรือบางครั้งคุณก็ชมเขาจนออกหน้าออกตา ไม่ใช่แค่คนอื่นในออฟฟิศที่จะสังเกตได้ คนพิการก็รู้ตัว แถมบางคนก็อึดอัดด้วย ง่ายๆเลยก็คือ ปฏิบัติตัวให้เป็นปกติ หากคุณ friendly อยู่แล้ว ก็ให้ friendly ต่อไปเหมือนที่คุณ friendly กับคนอื่น แต่ถ้าไม่ก็ไม่เป็นไร คุยกันแบบธรรมชาติดีกว่า 5. คุยกับคนพิการโดยตรง ความไม่รู้จักบางครั้งทำให้เราไม่กล้าคุยกับคนพิการตรงๆ ทำให้เราเลือกคุยกับคนรอบข้าง หรือผู้ดูแลแทนที่จะบอกเจ้าตัว เป็นใครก็อาจน้อยใจได้เมื่อรู้สึกว่าตนถูกมองข้าม วิธีแก้ไขก็คือ พูดกับคนพิการโดยตรง ไม่ต้องฝาก ไม่ต้องอ้อม เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องและไม่เกิดข้อผิดพลาดในการสื่อสาร อย่างน้อยการคุยก็ทำให้ได้รู้จักกันอีกด้วย และข้อสุดท้าย อย่าลืมชวนคนพิการไปสังสรรค์ มันน่าน้อยใจแค่ไหนที่เพื่อนมีปาร์ตี้กัน แต่ไม่ชวนเรา ถ้ามีปาร์ตี้เล่นกีฬาหรือออกรอบไปเที่ยวไหน ก็อย่าลืมชวนคนพิการด้วย เราอาจจะคิดว่าคนพิการคนนั้นอาจจะไม่ไป หรือไปเล่นด้วยไม่ได้ ทำกิจกรรมด้วยไม่ได้ แต่อย่างน้อยลองชวนก่อนก็ยังดี การเอ่ยปากชวนเป็นเหมือนการให้ความสำคัญกัน และถ้าเป็นไปได้ให้เขาลองช่วยเลือกสถานที่หรือตกลงร่วมกัน เพื่อให้ที่ที่จะไปนั้นเหมาะสมกับเพื่อนร่วมทางทุกคนมากที่สุด